ท่วงทำนองทุกคำวาจา ให้รักษาเวลาเหล่านั้นให้นานนาน
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์คลิปเบื้องหลังที่ผมไปถ่าย MV รักและคิดถึงวง Stardash มาครับ ซึ่ง MV ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งเส้นเรื่องและเส้นร้องนะครับ ซึ่งพวกน้องๆเนี่ยคิดบทกันมาเองเลย วาด storyboard กันมาเองเลยครับ แตกช็อตกันมาด้วยนะ เรียกได้ว่าละเอียดสุดๆเลยครับ ซึ่งเส้นร้องเนี่ยเราจะถ่ายกันในสตูครับ มีทั้งแยกเดียว คู่ รวม สตูเนี่ยพวกน้องๆก็เลือกกันมาเองด้วยนะ พอถ่ายเส้นร้องกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาถ่ายเส้นเรื่องกันต่อครับ เป็นนอกสถานที่ทั้งหมดเลย ทั้งเดินทั้งวิ่งกันทั้งวันเลยครับ บางช็อตเนี่ยก็ถ่ายกันหลาย take เพื่อได้ภาพที่ดีที่สุดครับ อ่ะ ลองไปดูตัวอย่างกันครับ
ยังคงคอยยินดีกับเธอทุกการเดินทาง รอยยิ้มนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิม
นี่ก็เป็นเพียงแค่ภาพและเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากไปฟังเพลงเต็มๆเพราะๆซึ้งๆเนี่ย ก็ไปตามพวกน้องๆได้ที่เพจ Stardash ได้เลยครับ แต่ถ้าสนใจอยากให้ผมไปถ่าย MV ให้แล้วก็สามารถ inbox ไปที่เพจ เอส จี Film ได้เลยครับผม หรือทาง TikTok SNEAKchannel ก็ได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ